สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ แอบกลับมาอีกแล้ว ต้องบอกว่าแอบอะช่วงนี้ยอดวิวน้อย ขี้เกียจทำคลิปนะฮะ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอน dropship eBay หรือจะเพื่อนๆจะอาจจะไม่อยาก drop ก็ได้นะครับก็คือสอน eBay Amazon นะครับ แล้วก็มีแบบ dropship ด้วย ก็คือจับเสือมือเปล่าไม่ต้องลงทุนนะครับ มีบริการชิปปิ้งนะครับในสินค้าของเรานะครับ ในราคาที่ถูกแล้วก็ด่วนส่งด่วนนะครับ ถูกกว่าไปรษณีย์ไทย สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หลักสูตรนี้ @oatonline นะครับ ก็คือเริ่มทำโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอีกแล้วนะครับ 0661599399 นะครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้านะฮะสินค้าตัวแรกนะครับผมขายได้ 380 บาทนะครับ 395 บาท เบ็ดเสร็จนะฮะประมาณ 380.38 นะครับ บวกกับ 395 แต่ก็ต้องอาจจะมีสินค้าบางตัวนะครับที่แต่จริงๆตัวนี้คุณก็จริงๆมันก็ไม่เรียกว่า drop ซะทีเดียวนะ ก็คือหาภาพหาอะไรไปโพสต์บน eBay ก่อน แล้วก็พอขายได้ก็ค่อยไปซื้อที่เซเว่นก็จับเสือมือเปล่าได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เบ็ดเสร็จนะครับ 700 แล้วก็คูณนะฮะประมาณลบไปประมาณ 20% เหลือ 620 แต่ตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้ให้ดูเนี่ยเพิ่มเติมส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับ เป็นตะไคร้หอมกับยูคาลิปตัส ต้นทุนที่ขายนะครับ ประมาณ 15 บาท เชื่อว่าเจอในเซเว่นก็ไม่น่าจะเกิน 20 บาท บอกเลยว่าหักค่าขนส่งแล้วนะครับ คุณยังมีกำไรเหลือเป็นร้อยแน่นอนจากสินค้าใน 7-Eleven ก็อาจจะไม่ใช่ dropship แต่ก็จับเสือมือเปล่าได้เหมือนกัน เพื่อนๆสามารถที่จะเดินเข้าไปในเซเว่นเจอสินค้าตัวนี้เอาตาชั่งเข้าไปด้วยนะครับ จะได้ดูน้ำหนักที่แท้จริงของเขานะครับ แล้วก็พอเรารู้น้ำหนักเราก็มาคำนวณว่าเราจะส่งไปรษณีย์ไทย เราจะส่ง DHL อะไรประมาณนี้นะครับ มาคำนวณแต่บอกเลยว่าตัวนี้กำไรเป็นร้อยแน่นอนนะครับ ขายโคตรถูกก็บอกเลย ไม่ได้แพงมากต้นทุนสินค้า 15 บาท ผมจะบอกฝรั่งซื้อ 700-800 แต่นั่นคือค่าขนส่งนะครับอ่ะไปที่กลุ่มไลน์หน่อยอ่ะกลุ่มไลน์ของวันนี้นะครับ คุณออยนะฮะที่เริ่มจะประสบความสำเร็จวันนี้ขายไม่ได้ <laughs> อ่ะคุณเจกลับมานะครับ ลง 2 ออก 1 นะครับ ขายได้นะครับ คุณอุสมานี่แหมสุดคนนี้ผมบอกเลย สุดยอดเพราะอะไร คือแกขายดีมากนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆ แกเพิ่งจบเรียนจบมาไม่กี่ปีเองนะ จับจุดสินค้าได้แต่สินค้าแกช่วงนั้นน่ะก็คือยกเลิกเขายกเลิกผลิตไปแกก็เลยเหมือนหมดใจ เสร็จแล้วพอผมประกาศกลุ่มแกกลับเข้ามาในกลุ่มใหม่แล้วแค่ไม่กี่วันน่ะวันสองวันน่ะแกขายออกเลยแล้วออกทุกวันเลยนะครับ คนนี้บอกเลยว่ากำไรก็อยู่บ้านสบายๆอ่ะ อาจจะได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนิดหน่อยเพราะออกวันละชิ้น2ชิ้นแต่ถ้าแกลงของเพิ่มนะผมบอกเลยว่ากำไรเป็นพันไม่ใช่เรื่องยากเพราะแกมาทีไรนี่ขายออกตลอดเลยนะครับคุณอุสมันเนี่ยแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเหมือนเคยคุยในกลุ่มแล้วแกบอกว่าแกเพิ่งจบมานะครับแล้วก็ทำ eBay เลย นะฮะถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่จับสินค้าได้เร็วนะครับคุณแคทนี่ก็อยู่กันมานานครับวันนี้ลง1ออก1นะครับ คุณออยตอนแรกบอกลง1ใช่ไหมนะครับประมาณตอนเที่ยงบ้านเราเนี่ยที่อเมริกาดึกๆนะครับ คุณออยเนี่ยหลังๆนะเริ่มขายของแพงนะ นะฮะขายของแพงนี้บอกเลยนะฮะว่าคุณออยนี่ชิ้นล่าสุดที่ขายแพงเนี่ยกำไรได้1,000เลยนะ ทำ eBay ครับกำไร1,000อยู่บ้านจับเสือมือเปล่า ได้กำไร1,000เป็นคุณจะทำไหม กลับไปทำงานกรรมกรได้ตังค์วันละ340เหนื่อยทั้งวัน คุณจะทำอะไร ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยครับและถ้าเกิดคุณขยันหาของลงเพิ่มลงเพิ่มจากกำไรวันละ500กำไรวันละ 1,000 จะกลายเป็นกำไรวันละ 2,000 กำไรวันละ 3,000 แล้วก็จับเสือมือเปล่าได้ด้วย อ่ะเพื่อนๆเป็นนี้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนะครับแล้วก็ขยันหาสินค้าลงนะครับอ่ะคุณกวางนะฮะ เมื่อวานออก1ครับ ก็น่าจะจบของวันนี้แล้วนะครับเพราะคลิปนี้ผมอัดประมาณ 4:30 นนะฮะ อ่ะมาต่อนะครับสินค้าชิ้นที่2ของคลิปนี้นะครับ เป็นอาร์ตโอ้โหนี่เต็มๆเลยนะกลิ่น Japanese ทาเกะ เท่าไหร่ไม่รู้หรือเราลองจะไปดูหน่อยนะครับใน Shopee ดูเนี่ยก็ดูใน Shopee ก็ได้นะครับ Shopee นะครับ search นะครับอาร์ต อะไร เดี๋ยวขอดูหน่อย อาร์ตกลิ่นนะฮะทาเกะมีไหมอาร์ตทาเกะ ไม่พบ อะไรดี Japanese ทาเกะ TAKE ลองดู อาร์ตทาเกะไม่เจอเขียนไม่ติดกัน อะไรกันนี่ <laughs> แต่เชื่อผมอาร์ตทาเกะนะ ไปดูในเซเว่นไม่น่าจะเกินผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุง ยา จุดกันยุง ประมาณ เอาเท่าไหร่ดี ก็มีแต่ขายเป็นอย่าง อาร์ต เป็นภาษาไทยหรือเปล่า เวรกรรม ต้อง search เป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ดูดิ เนี่ย ขายกันราคาเนี้ย ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอเซเว่นนะครับ น่าจะประมาณ 20 บาท เนี่ย อย่างมากไม่น่าเกินนะ ดูแล้วนะฮะ ไม่น่าเกิน 20 บาท อ่ะ สุดๆก็ 25 อ่ะ สุดๆก็ 25 นะครับ ขายได้เท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ 180.3 บวก 395.54 เอาใหม่ 180.3 บวก 395 บวก 395.54 แล้วก็คูณ .8 นะครับ ต้นทุนสินค้าผมตีให้เลย 25 บาท บอกเลยนะครับว่าค่าส่งให้ 300 เลยอะ เจอค่าส่งหนักหนักมาก หนักกว่าค่าสินค้าเยอะ คุณยังมีกำไรเป็น100 บาทขึ้นสำหรับสินค้า อาร์ตตัวนี้นะครับ แล้วสินค้าในอาร์ตของร้านนี้ขายไปได้แล้ว 4 โซ คืออย่าหมั่นเงินน้อย ประเด็นก็คือถ้าขายของอ่ะ อย่าไปหมั่นเงินน้อย เดี๋ยวบอกไอ้โอ๊ตแม่งเดี๋ยวบอกขายแพง เดี๋ยวบอกขายถูก คือสินค้าประเภทนี้เป็นสินค้าที่ขายปั่นเอา feedback จะขายไม่แพงมาก แต่นี่ขนาดไม่แพงมากนะฮะ 178 ค่าส่งอีก 400 นี่คือไม่แพงแล้วนะครับ ที่ขายฝรั่งคุณยังได้กำไรเป็นร้อย ส่วนสินค้าแพงขอโทษนะฮะ หลายๆชิ้นเราไม่ได้โชว์ แต่ชิ้นนี้ก็คือเอามาจากในตลาด eBay เพื่อนๆเห็นว่าคุณจับเสือมือเปล่าได้ คุณก็ไปดูในร้านอาร์ตแถวเซเว่นใกล้บ้านนะฮะ มันจะมีโซนที่ กำจัด แมลงอะไรพวกนี้น่าจะมีวางขายอยู่ ถูกไหม คุณก็ไปเช็คราคา จะเอาเซเว่นก็ได้ หรือถ้าเกิดบ้านคุณใกล้โลตัสใกล้บิ๊กซีก็ไปเช็คได้นะครับ แล้วก็เอาตาชั่งไปด้วย กลับมาเช็คที่เว็บไปรษณีย์ไทย หรือจะส่ง DHL นะครับ แต่ของเบาๆ DHL จะเสียเปรียบ นะครับ อันนี้ไปรษณีย์ไทยจะได้เปรียบ แต่ประเด็นก็คือคุณถ่ายรูปมาแล้วคุณก็โพสต์ คุณเสียอะไรครับ จะบอกว่าค่าเดินทางไปเซเว่น ฟังนะ ผมเชื่อว่าคนไทยยุคนี้เซเว่นคุณต้องไปอยู่แล้ว ผมไม่นับว่าคุณเสียเงินเพิ่ม ประเด็นคือคุณก็ศึกษาก่อนว่าคุณจะขายอะไร แล้ววันที่คุณไปเซเว่นคุณเอาตาชั่งไปด้วย ผมถือว่าตรงนั้นน่ะคุณไปซื้อของ คุณไปซื้อของกินอยู่แล้ว ไม่นับ นะครับ แต่เราไปหาโอกาสเราไปดูเราลองมาแล้วว่าไอ้สินค้าตัวไหนกูอยากขาย เราก็ไป recheck เพิ่มแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะสินค้าตัวนี้2ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ากำไรเป็นร้อยแล้วก็ จับเสือมือเปล่าได้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกของ oatonline นะครับที่เราบอกว่าสัญญาตั้งแต่วันแรกที่คุณลงเรียนกับ oatonline แล้วว่าเราจะดูแลซึ่งกันและกันนะครับ อยากเห็นเต็มๆอยากหา keyword เต็มๆอะไรเงี้ยไม่เหนื่อยไม่ต้องไปนั่ง search เองค้นหาอะไรอีกแล้ว อยากได้ลิงก์ตรงๆนะฮะ โค้ด B14022022K1 สำหรับตัว ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะฮะสมุนไพรธรรมชาติตะไคร้หอมยูคาลิปตัสนะครับ และสินค้าชิ้นที่ 2สำหรับอาร์ตนะครับ B14022022H2 นี่คือสัญญาที่เราดูแลกัน แล้วก็เราดูแลกันมา 10 กว่าปีแล้วนะ หลายๆคนที่อยู่กันมาก็จะรู้ว่าเราดูแลกันไม่ทิ้งกัน แล้วก็มีกลุ่ม อย่างปีล่าสุดเนี่ยปี 2021 เราก็สร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อ support ให้กับเพื่อนๆที่มาเรียนกับเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วให้มากที่สุด ให้เร็วที่สุดนะครับ ตามที่ผมรายงานกลุ่ม เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ อยากเรียนอยากเข้ากลุ่มมาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ตรงนี้คิดซะว่าซื้อเครื่องมือซื้อเวลา แล้วก็ได้กลุ่มสัมพันธ์ ไม่ต้องทำงานคนเดียวนะครับ สนใจคอร์ส oatonline ถ้าอย่างเป็น eBay นี่ไม่ว่าคุณจะลงคอร์ส eBay eBay ออนไลน์หรือ eBay Dropship คุณได้เข้ากลุ่มหมดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ @oatonline 0661599399 นะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ทุกคลิปนะฮะ ก็ถ้าเกิดเจอเราบน Facebook นะครับ oatonline.com นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ แต่ถ้าเจอเราบน YouTube นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ